กินบ่ละไม่อยากปิดให้
<laughs> บ่พี่กะยาแม่ชอนเลย
บ่
เมากะยาบายคาย
อ่า อ่าบ่ได้ทอด
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันเจ๊กับงามกับพี่กายนะ
ป้อมันแก้วแม่ชอนมันมางามแท้นี่อืม
อ่า พี่กายนี่มันขี่คู่ก็ยังขุดได้จนได้สิเต็มสอบได้พี่กายนี่ปีนี้ผู้ไม่ใช่น้อยๆมันแก
อันนี้ ผู้
แถวนั้นก็มีเบิดพูดน่ะเออ
เนาะ บ่อื้อก็พ่อบ่อื้อผู้
มาอุ้ยก็งามเหยาะบางอย่างบางอย่างจ้ะ เนี่ย
มาเบิ่งหมักแตงเพิ่นอื
อืมน่ะเริ่มก็หลายอยู่แล้ว
ม นี่น่ะ
นี่กันนะ
อ้าโถบักแตงละลายอีหลี
เออแป้งสีผ่านส่วนสีผ้า
กระปลูกไม้อีกข้าวโพดก็ได้
เออกระโคตรก็ให้ลุงเลยเราก็ผู
อืม
เออ
เด้ตัวนี้ก็งามมาเด้
อ่าน่ะเริ่มงามแล้วเอาน้ำเขาเลยแต่ก่อนสิมือไปคอเมียบักหำ
อืม ยังซุ่มอยู่ยังซุ่ม
ยัง ยังบ่ได้แห้งนะ
มันซุ่มซุ่มบ้าสมางามก็ได้แท้
แต่มือ เอาน้ำเขามือแปดคำ
อืม
มือวันที่นี่แหละน้ำเขามือเก้าคำไป
อืม
น้ำก็ยังเปียกยังขนาดก็งามเลยเอาน้ำเขาเพื่อสัตว์เป็นงาม
ก็เฮาสิวางเครื่องให้ของเจ้านั่นแหละเฮาบ่ได้ปลูกหลาย
บ่ เออบริษัท เออ
เอาหยังลูก
อยากได้แตงบ่
เอาบ่บักแตงน่ะ
มึงเริ่มมันใหญ่ปีไทยก่อน
หมักน้อยๆมันน่ะแม่ซอน
อ่า
จนบักแตงเพิ่นใบมันที่จริงหมากมันหลายเด้
นะ มีอะไรนะ เออลายอยู่นะทั้งคู่
บ่เบิ่งใส่ปลาลุงเบิ่งก่อน
อ่าพูดนั่น
เนี่ยน่ะหมากมันน่ะน้ำยาอยู่อุ้ยมันพอเก็บไปได้นี่นะ
เออ เขาเก็บเพิ่นว่าพังเบิ่งจะสองสามมือเพิ่น
พอเก็บแล้วนี่นะ
เออ อะไรนั่นไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ล่างใช่ไหม
พอเก็บเบิดแล้วนี่หลังปีใหม่นี่พากันเก็บโลดแม่ซอน
เออ นั่นแหละจังหวะเอออะไร
มันหลายละผู้
จับกินได้เนี่ยที่ฐานะให้เรียบร้อย
อืมของเฮาน่ะมันเป็นพีอ่ะ
เออลายอยู่
อ้า
กัน
บักแตงเพิ่นหลายลิ
เออ ก็ลายเติบอยู่ได้แต่ก่อนอืม
บักถั่วกำลังลามเครือเครือยาวป่ะน่ะ
ถั่วยาวถั่วข้าง
อืม
มันกำลังงาม
อืมมันกิ
เออ
อันนี้แหละแม่ซอนเลยเก็บโลดนะวะ
เนาะนั่นจะจะว่าเพิ่นเอาพังยกมือสองมือ
อืม เก็บโลดเก็บโลด
แล้วเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อในน่ะเพิ่นว่าอีแม่เอาพันใหญ่ได้เพิ่นมาแล้วมันบ่เป็นพันใหญ่พันกลาง
แก่พอเลย อืม
นะมันก็ลายอยู่
เนี่ยแม่ซอนมันนั่นแหละมันเน่าเลย
เออมันหนาวตัวนี้ มันอยากหนาวอืม
ขอเก็บแล้วเก็บโลดฮะวะ
เออ
เก็บนะ
เพิ่นว่าพังจะเพิ่นเพิ่นว่า ช่องสมือเพิ่น นะตัวนี้จะพวกกำลังกิน
ตัวใดนี่ข้าวโพด
โคตรอีก
อืม
เอาไปปลูกนะมันเลือตัวนี้แล้วมันเลือหายตัวนี้
อ้าแบบนี้แห้งกะทีเนาะ
อ่า
มันเราจึงย้อนออกบางทีพอกะ
ยอดออกทีแล้วกันเนาะ
อืม
ของจีเปน่ะ เนี่ยจะไปหาหกจิตหายจะไปปลูกที่ไปคามีสักเดือนดอก
ห่วย
เออของจีเปแล้ว
อืม มะฮุ่งแล้วก็ปลูกห้องอ้อมอ้อมมันนี่เนาะ
เออตะกี้มันก็จะตายเลยแหละมาใส่ผุนมาหดน้ำผัดงามขึ้นเลย
อืมไปย่ามพ้นพู้นแหละ
ก็ได้อีเม เออ หดให้ครับใส่หดน้ำจนงามแล้วมันก็เป็นขนาด
แม่น
อืม
ปะทางนั้นบักพริกบ่แม่สอน
มักพริกก็ในโพดนี่แหละบ่ทุ่มในกกไม้เพิ่นมักพริกมักพริกกกเก่าเดี๋ยวหดเลยจะว่ามันงามมากพวกก็เลยเป็นหมากเนาะ
บักพริกขาวอันบักพริกแซ่บนะบ่
พริกขาพื้นบ้านนั่นแหละเออพริกพื้นบ้าน
อือใส่แกงหน่อไม้
เออขนาดพวกกำลังเป็นขาวอยู่
แม่นไปเออ
เออ
เออถังสองพันลิตรถังปูบอยซื้อ
เออ
ของเรานั้นพัน
เออ มาพี่บักละมาขั้นนี่
ปะ บ่
พูดแล้วอย่างพูดแล้วสามสี่มื้อเขาได้จะได้เอาเขา
อืม ได้หลายเติบได้พอเก็บเบิดนี่
เออหลายเจอแล้วมันเต็ม
ได้เก็บสองสามเถื่อผู้ได้นี่
เออ
ผู้ยำย่างอยู่ผู้
หลายแล้วทั้งคิดไปจองมันน้ำพืชมันหลาย
อืม
นั่นน่ะ มันแก้วก็สิได้หลายกว่าปีแรกอยู่แล้ว โอเค
แม่นเจ้าสิได้หลายกว่าพี่แล้วอยู่ดอก
เออ
ปคือหลายล่ามเครืออู้ย
เออ
มีสีม่วงนำบ่
อันแก้วนี้
อืม
จักหลายอย่าง
หลายอย่างโพด
อันนี้อันนี้เป็นตัวขาวบ่ขนาดมันแก้วไข่ตัวนั้นมันแก้วแดง
อืม อืม
มีหลายสีได้จ้ะ เออ แล้วทีละ
ต้นบักเล่นก็มีต้นใหญ่ๆ
เอองามจ้ะ
ปลูกซ้ำนี่แหละเฮาดูแลได้
อืม มันเคยได้ที่กับบริเคยปลูกเสียแล้วลองเบิ่ง
พางมันนี่เก็บไปใส่แกงหน่อไม้
แม่นทางมันก็พ่วงกำลัง
อืมมันเป็นพางนี่
เออ
เก็บใส่แกงหน่อไม้
นั่นน่ะ เขาไม่ยามเป็นหมากคือสิหลายเนาะบางคนเนาะบางคนนี่ก็เนาะนี่
มันหยอดใหญ่หยอดพึ่ง
เอองาม
โต๊ะข้างหน้าเด้อตามกฎแม่ใหญ่สอน
เออ เออดีมากล่ะ อันน่ะมันเกลืออะไร อันนี้นะ พันหนึ่ง
แล้วให้มันลามหลายๆซะก่อนมาอันนี้เอา
อ่าอันนี้พันหนึ่งต้นนั้นพันหนึ่งได้
อืม
ปลูกเป็นตลาดพัน
มีแต่ข้าวโพดข้าวโพดนี่เนาะ
เออ ก็โคตรเรือมาเลย อ่า
ป้าดเฮ็ดคุ้มสีอีหลี
คุ้มมักแตงเนี่ยคุ้มมักโพดเนี่ยใส่กันก็ได้ว่า
<laughs>
มันแค่มันห่างๆเนาะ
อืม
ตักละออก
ไปยัง งามดีดอกดินนะคะดินเฮามันงาม
เออ นั่นแหละ
บ่คือดินของเฮาดินเฮามันเหนียวเหนียว
อันนี้นะมันแก้วไข่ตัวนี้มันได้พอดีแล้วมันแก้วไข่ยอดบลายได้ทางให้
ปะ
งามบ่
เพลงน้อยก็มันได้ เล่นน้ำไอ้ก่อนมื้อนี้ <laughs> อันนั้นเล่นน้ำไอ้ก่อนบ่ เล่นอยู่นี่แหละเพิ่นก็ หาคนละไว้ ใครอยู่บ่ญาติกัน ถ้าญาติกันแล้วพอแห้ง คนละไว้ ก่อนห้ามสบายดีปะลุงดู สบายดีปะลุง บ่เห็นได้ ยิบจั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 บ อืมจะปุ่นใหญ่กุ้มกุ้มบ่ ป้าบักขามตัวนี้ดกดีรอ มันดูบ้านสีเขียวพี่น้องเอ้ย ตามจักหน่อยสิพาไปห้ามเมื่อ
อืม ว้าว อะไร
อ้ามือเปื้อนแท้เลย
มือหอนแช่
ปัดออกปัดออก อ้ายแล้วเว้าเป็นได้อ้ายนะ ฮะแม่สิถามฮะ แม่สิถาม เลขสองหยังฮะ บ่เลขสองหยัง
อืม
อย่าญาติกันลูกอย่าญาติกัน อย่าทำกันเด้อ
ไม่อยู่เดี๋ยวเอาไม่อยู่ละ
ฮะ
ไม่อยู่ละ
อีหยังมีอยู่
เอานี้ไม่อยู่ไม่บนไทย
อยู่ในไส
ไม่มีหลายหรอก
มันมีอยู่ในไสสิไปเอาให้น้องนี่บอกไง
ดูดิ
แม่ติ้งหายไปจัก
บอก
บ่หายบ่ ฮะ
หาย
บ่หายบ่หายคือ
ไปแล้วนี่
ไปเอาบ่ให้ไปเอาให้บ่ ฮะอยากได้ขึ้นอยู่ อยากได้อยู่อันแดงๆคืออ้ายนะ เออ แม่สิ
เปล่า
แม่ไปเอาให้ไปไอ้กอดไปเอาไปไอ้กอดเห็นอยู่ในไส โอ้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 ลุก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 ไอ้กอดคดใช่ ป้าป้าไปแม่ไปหาให้ป้า
เกลือมันยังบ่ใส่บักแขน
มีหน่อยก็มาเด้อทางนั้นกำลังหด
น่ะมัน
ข้าวโพด
แต่สิได้เมื่อ เพิ่นสิเมื่อว่ามันกันเขา
วันสุดท้ายของปีมาเข้าดาวบ่มีน้อย
สวัสดีป่าดู
บ่ได้เขาแล้วมันมี
<laughs> โอ้ยไผอยู่หน้า
อ้าวบ่ได้เขาบ่ได้ว่าเขาดาว บอกในหนึ่งขลาดหอดเขาเฮีย
<laughs> มื้อนี่ก็หยุดอีกแล้วพอ
แม่น เอายังเดียวนี่น่ะ แม่เราจะไปหาหลอขายปิ้งไก่บ่
อืมปิ้งไก่ขายบ่ต้องไปใส่สีเด้อลูกค้าบ่ค่อยมัก อือบ่ต้องทาสีแบบธรรมชาติโลด แม่นธรรมชาติเห็นบ่ย่าหลังเฮ็ดน่ะธรรมชาติ แล้วขายน่ะ แบบบางคนก็บ่มักหั้นเด้
แม่นแม่น้องคนเขาก็
เออค่ะแบบธรรมชาติแต่บ่มีไผติ บ่งามก็อย่ามัน
ของไก่ลาดหั้นนะ
เออ บางคนก็บ่กินหั้นเด้
แม่นแล้วบางคนเขาก็บ่คิดเลย
อืมคือสิป้อนลูกป้อนเต้านี่ข้อยสีแบบว่าอ้าวบ่อยากอีกแล้วเนาะ แต่ธรรมชาติ
ของใส่อะไรมันเป็นสีเด้
อือ
ขึ้นสีไก่
ธรรมชาตินะอ่า
เนี่ยได้ยินเนี่ยแต่เก่านะเจ้าเอ้ยยังไง
ไปจี้หาผู้ชายนะแม่
ยังเพื่อนน่ะตามหาผู้ชาย
ไปจี้บอนเก้าแซ่ท้าเจ้าของเงินที่ก็ยังบ่ตอบ
มีน้อยลูกชิ้นน่ะสุกก็ได้มีน้อย
เออชุบเลยเด้อ
แม่มัน
ไปแล้วไหมไปเอาไหม
มาไปกินเด้อชุบเลย
ไปเอารถน่ะ ย่างสุกเลย
อย่าจับเอาลูกอย่าจับเอาจะได้ตัวใดจับเอาลูก เดี๋ยวมีใหญ่สิซีม
อืมกิน
นี่นางสาวเจ้าจะนำไปทางที่เด้
อุ้ยมีถ่านเบิด
เอื้อยเป็นแม่ครัว
เจ้าเลขให้เองเนี่ยสนะ
วันพุธมีเหล็กเล่าเด้
เดี๋ยวแซ่ทาเด้อเออเนี่ยยาลืมเอาให้เลยยานั่น ยา ยาผัวเธอนั่นแหละ ฉันเขียนรายการให้เรียบร้อย
วันพุธมีอยู่แล้ว
อืม
เหล็กเล่า
อืม
ไป
บ่คิวบ่หยังบ่นี่
ลูกค้าเขายังเลือกบ่ได้เลย
บ่ได้แพ้บ่
บ่
เออ เจ้าเจ้าเลยสิเป็นสิตายก็ย่างไก่เลย ได้สองสามเดือนนั่น
คือจะว่า
ฮอด
คือจะว่าได้กินเบิดแบบได้กับแบบ
อืม
แบบว่าอยากเบิดแบบได้กับ
อืม
บริแบ่งครึ่งแล้วแค่หา
บักละ
เอาอย่างละหา
มันน่ะมีใหญ่ลูกแซ่บแซ่บ
อืม
อืม
แต่ว่ามันกิน
ทำให้ลูก เด้อ
ทูอ่านดีกว่าอันนั้นมันใหญ่นะ ขอบใจเด้อสิแต่ว่า ขอบใจเด้อพอลงเฮือนนั่นย่าเจ
ไปได้
ย่าแสดก
เออมากระเพาบ่
อืมมื้อค่ำนี่จะพาเมื่อแล้ว
อืม
ยาริโอ
แซ่บอยู่ ไปไปนั่งนะไอมี่ไป โอ้เปื้อนบ่ได้บ่มีถุงยางใหญ่
เหลือแต่เป็นขวดบอก
อย่าจกอย่าจก
เหลือแต่เป็นขวด
ไป
สามขวดร้อยมั้ยไง
ไป
ยับ
ไป
ใช่จ้ะ
ไปไป
สามขวดร้อย
ไปไปไป
นั่งเป็นขวด
ไปไป
เต็มหมดแล้ว
แซ่บบ่
มันบ่เต็มแก๊ส
เออ สามขวดแล้วใช่บ่
มันเป็นขวด
มันมัน มันบ่มีเป็นแก๊สแก๊สเป็นแก๊สน่ะเบิดแล้ว
แม่ลืมบ่
เออ
โอ้พริกแท่นมันไม่ช้อนก่อน
เนี่ยมีแต่เป็นแก้วกับแก้วครับบ่
อ้าวผมทำโท
ไปจะถึง
เมื่ออะไรบ่ลูก
คำจักหน่อยพาเมื่อ
เออเออ
โมยันมาค่อยนี่จะไปต้นเฮือน
เมื่อเลย
เออ
แซ่บบ่มีน้อย แซ่บกิน อืม
ไม่ได้ค่ะต้องกำหนดก็ทำได้ โอ้ยเนาะบอกบ้างเอ็ดเวียกเก่งอยู่เรื่องนั้นนะเด้อ
<laughs> ว่าเรื่องไปเกาหลี
เป็นไงบ่ได้บ่ได้เมื่อบูชาบ่มื้อนี้
เดี๋ยวกาจับจะพัวเขานะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อก็พอเมื่อแล้วทำนี่ข้าวมา
อย่าหนูบริจับพัวเขาเดี๋ยวพัวเขามาจับหนูเด้อ
ข้าวมากิน
เมื่อก่อน
เออคันสิเมื่อน่ะคันสิเมื่อบูแล้วก็เมื่อรถแล้วซ้ำนี่
เออไปเอาลูกชิ้นให้ก่อน
พบกันใหม่เด้อป้าลุง
เมื่อแล้วก็พามากินพอดีย่างในชุก
เอาลูกชิ้นมั้ง